เดี๋ยวสิพามาเบิ่งด้านงัวค่ะ บรรยากาศของ ตลาดนัด โคกระบือ มาเบิ่งด้านงัวค่ะ หลายค่ะ คึกคัก
เลยแล่นขึ้นรถดีๆแต่ว่าที่ผ่านมาผมบ่อยากขึ้นรถ
มันบ่ปวดหัวปวดกระโหลก
มันก็สิปวดอยู่นั่น
โอ้เพิ่นเอาเขามันออกบ่
เออ
แต่อีตนเนาะ
ที่เขาไว้
ก็ตนมันให้
เนาะมันสิเจ็บสิปวดอยู่เด้
ตามที่จริงอะนะซุ่มอยากเฮ็ดให้มันหัวหลุนนี่ไปเฮ็ดหยังบ่แม่นงัวฟาร์มเนาะ มันบ่ได้ซนกัน
โอ้งัวทุกมันงัวมาจาก
อันนั้นพวกที่มันหลุนธรรมชาติของมันมันก็คนละอย่างมันก็เป็นสายพันธุ์
สายพันธุ์ของเขาเนาะ
เออ บ้านเฮาละมาเป็นบ้าเฮ็ดนำเขา
แม่น
ทรมานสัตว์ดี
สิประมาณจักปีนึงค่อยงัวน้อยตัวนี้โอ้ยนั่นมันหยังวะเนี่ย
งัว7-8 เดือนแล้วเด้อ
ยังคือล้มบ่เนี่ย
เขามันพ่อปี
ฮะ
หนีจากแม่มันเนาะไปดึงขึ้นมา
หาใส่เมาเอาดึงไว้มัน
โอ้เขาใส่เมาไว้
แม่มันห้องหา
มันอยากมาหาแม่มัน
แม่มันสั่นไปตีกายมันปั๊มจนหนังเลือนออกเบิด
โอ้ย <laughs> เห็นหลายแบบเนาะ นี่เด้กำลังย่างมา นี่บ่
นี่ก็จี้เขาคือกัน
โอ้อันนี้ตีตาไว้ เพิ่นหมายความว่าจังไดนี่ตีกา
มันเป็นงัวพันธุ์งัวเลือดเลือดร้อยเลือด
โอ้เป็นงัวพันธุ์
เลือดร้อย
เบิดแล้วบ่ตัว
ฮะ
เบิดแล้วบ่
เบิดแล้วเด้ไปดิกลับบ่ สิเมื่อกันล่ะ
ตลาดนัด โคกระบือบ้านหนองไฮโนนสะอาดค่ะบ้านน้ำม่วงค่ะ
ยังก็ไปเลยลูกพี่ครับโคมเดียวระเบิดเดียว
ขายถิ่นเนาะบ่ได้ขาย ที่ลำได้เด้ขาย ก็จะได้ขายเก่าเด้
บรรยากาศค่ะ ได้แล้วบ่
ยังบ่ทันราคาอะไรแม่นี่เด้
เอานั่นเนี่ยผู้คนมาเบิ่งนั่น
มันบ่ทันซื้อ
เอามาซื้อมาซื้อ
ยังบ่ทันราคา
ตั้งวันได้ขาย
ต้อง
ว่าจากปีค่ะเนี่ย
ว่าปีกว่าครับผม
โอ้ว่าปีกว่าสิขายเปิดราคาไปเท่าไหร่จ้ะเนี่ย
เปิดราคาไป43,500ครับ 3,500 บาท
43,500พันหยังนี่
มามั่นครับ
บามัน
ครับ
อ๋อ
หัวสาวหัวสาวหน่อย
สาว
แม่ทายนุ่มทายยังเป็นเบิ่งเลย
ว่าบ้านใดเนี่ย
พวกมันจะสว่างครับ
ฝากเบอร์โทรเพิ่นไว้เนี่ย
เพิ่นครับแม่หนึ่ง
ฮะ
เนี่ยไปส้มให้ทายไปเรื่อยว่าเนี่ยจะไปฝากดอก
เอาก็ฝากกับต้านถ้าเพิ่นสนใจเนาะเพิ่นก็สิโทรมาถามตัว
บ่ 088ครับ
ฮะ
088
เอาแห้ง
534 0046
088 534 0046 ถ้าผู้ใดสนใจนะค่ะงัวบามัน
ครับ ครับ
ราคา40,000กว่าว่าสิบ่
43,500
43,000มาเบิ่งเอาเด้อค่ะ
ครับท่านแม่นี่ครับประมาณคือกันไปให้เพิ่นเบิ่งแน่
โทรติดต่อกับเพิ่นได้ แม่นี่กับแม่นบ่
แม่น แม่ผมก็แม่นแม่นี่ก็แม่น
โอ้นี่ตัวนี้ก็แม่น
แม่น
โอ้ก็ย่างไปแนะนำแม่สันดอก
นี่
ก็บ่รู้ว่าแม่ก็บ่ฮู้ว่าผู้ใดเด้
โคตรว่ะ
บัดนี้ของหนูเด้อค่ะ
ฮะ
ของหนูสองตัวอยู่หั่นเด้อค่ะ
บ่
ท้ายนี้แล้วจั่งไปถ่าย
จ้าจ้าจ้าอ่ะอ่ะอ่ะ เออตัวนี้ก็แม่น
เบิ่ง แม่น เปิดไป49,000ครับ
ตัวนี้ก็40,000โอ้ก็บ่แพงเด้ล่ะเนาะ
ครับ49,000
ก็พอซื้ออยู่
ครับ
สูงดีค่ะ
สูงดีสูง140บวกครับ
FC ท่านใดสนใจนะคะอยากจะได้ ว่าเข้าไปเลี้ยงค่ะหรือว่าเอาไปไว้แต่ต่อยอดค่ะบามันคือกันแม่นบ่
ประมาณครับผม
ตัวนี้ก็แม่นบ่จ้ะเนี่ย
ตัวนั้นก็แม่นครับประมาณคือกัน
โอ้ตัวนี้ก็แม่นบามันคือกัน
นี่ราคา57,000ครับ
ตัวนี้ 57,000
ครับ สีแดงครับ
สีแดงน้ำตาล
สีนุ่มนุ่มสีเต้าครับ
น้ำสีเต้า
สูง140บวกครับ
สูง140บวก
ครับ ยังหมอนสมขึ้นแล้วรอบนึงยังอีกรอบหน้ายังสมเอา
ได้ลูก
ยังว่าสาวครับ
โอ้ว่าสาว โอ้ยังว่าสาวเด้อค่ะเบิ่งกันเด้อค่ะพี่น้อง FC ค่ะผู้ใดสนใจเด้อค่ะเบอร์โทรเพิ่นก็ฝากไว้แล้ว
ครับ เบอร์โทรกับ 0885340046นะครับเบอร์โทรติดต่อนะครับเนาะต้องการอยากได้ต้องการจะได้งัวได้ควายไปเลี้ยงก็มาเบิ่งเอานะครับคันสนใจเบิ่งในรูปภาพแล้วก็โทรสั่งก็ได้ครับผมบ่เป็นหยัง
ติดต่อสอบถามได้เด้อค่ะ ค่ะเบอร์โทรก็ ค่ะ
ก็แจ้ส่งให้คือเอานะครับ
จ้า
ราคาไกลๆโซแล้วคุยกันเนาะครับเนาะ
จ้าใกล้ๆส่งฟรีแม่นบ่ค่ะ
ครับผม ส่งบกกาฟรีอยู่กับกาได้กาฟรีอยู่ครับกันไก่กาคิดค่าน้ำมันไปครับผม
<laughs> ธรรมดาเนาะ
ครับผม
<laughs>
เขาก็บ่ได้เอากำไรกันมากมายแค่1,000 กว่าบาทเนาะแล้วแต่ตัวเนาะ
จ้าแค่1,000 กว่าบาทเนาะค่ะ
ครับ
ค่ะก็ขอฝากด้วยค่ะฝาก กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดถูกใจค่ะผู้ใดสนใจอยากจะได้
ครับ สนใจติดต่อก็โทรมาเนาะครับ
จ้าติดต่อก็โทรมา
นี่ก็มีงัวหลายตัวอยู่พุ่นครับตัวหนึ่ง 37,500แม่ไปไทยเพิ่นเบิ่งแน่ตัวนั้น
ค่ะ ค่ะ จ้า ใส่อีก
นั่นครับแม่นี่ครับ
โอ้แม่นั่นบ่
37,000 ครับ 37,500 บาท
ค่ะ
ครับ
30,000 กว่าบาทโอ้มีแต่ราคาพอฟังเนาะ
ครับ ครับราคาพอฟังครับ
หัวก็งามอยู่
งัวก็งามอยู่เป็นแม่นางเป็นงัวสาวครับผม
ค่ะลำต้นลำตัวก็ดีค่ะยาวยาวดีค่ะ
ประกันว่าทกถอนก็คือคืนกันครับ
โอ
บ่ให้ผิดมันมีปัญหาคันซื้อเรียบกันซื้อไปแล้ว
้ ค่ะ
คันขาทกขาจับก็คือคืนกันแล้วครับเนาะ
ค่ะฟังเอาเด้อค่ะพี่น้อง
อันนี้ก็ห้องขายในราคาประกันว่าผมขายมือนี้มืออีกหนึ่งสองมือนะครับขายไปเรื่อยๆครับผม
จ้าจ้าจ้าเพิ่นขายไปเรื่อย
คันพี่น้องต้องการอยากได้ก็ติดต่อเบอร์โทรตามนั้นนะครับผม
ๆค่ะย่ำค่ะย่ำ
เนาะ 0885340046ครับเบอร์โทรครับผม
ค่ะฟังเอาเด้อค่ะพี่น้องค่ะ
ถ้าผู้ใดสนใจอยากได้ติดต่อก็โทรมาเนาะครับ
ค่ะโทรมาเนาะค่ะ
แถวอุดรแถว
ค่ะ
สกลนครอุดรธานีกะตามเมืองยูทูบกะถ้าสนใจติดต่ออยากได้กะโทรมาหาครับผม
ค่ะ ค่ะค่ะ
บ้านผมอยู่สว่างแดนดินครับ
ค่ะอยู่สว่างแดนดินชื่อว่าจังไดค่ะ
ครับสกลนครครับซื้อท่มครับพอท่มนะครับเด้อ
พอทมเด้อครับ
ครับต้องการอยากได้กะโทรมาเนาะแม่เนาะ
จ้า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 ขอฝากนะคะขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดถูกใจค่ะน้องเมย
ครับผม ขอฝากจาก YouTube นั่นแหละครับผม
Channel เด้อค่ะ
ก็ถึกแจกกดไลค์กดแชร์ให้แม่น้ำเนาะ
ค่ะ
ครับผม
<laughs> มื้อนี้อยู่ตลาดนัดบ้านน้ำม่วงหนองนาไฮโนนสะอาดค่ะ
มาหนองหน้าให้ครับ
บ้านหนองนาไฮโนนสะอาด
สาหนองหน้าให้ครับผม
ค่ะบ่ได้มาหลาย นัดแล้วกับมีภารกิจคือว่าแล้วล่ะ
ครับมันก็มีหลายตัวด้วยแม่คุณแม่ท่ายไปแล้วครับหนูน้องนุ่งเขานะครับผมนั่นเจ้าของงัว
ค่ะ
ให้เพิ่นเบิ่งไปเก็บพี่น้องฟังไปเขาอยากได้สนมกสนใจอยากได้กะโทรมาเนาะครับแม่แม่นบ่
จ้าโทรมาตามเบอร์โทรที่เพิ่นให้ไว้
ครับ ครับ
คลิปนี้ล่ะค่ะ
คือความสูงก็คือบ่ผิดบ่พลาดดอก140บวกอยู่อันนี้ก็130บวกครับ
ค่ะก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยค่ะก็ขอFC ผู้ใดสนใจอยากจะได้ วัวงาม เอาไปไว้จะเลี้ยงตะดอมหรือว่าสิเอาไปไว้ถ้าต่อยอดค่ะหลายค่ะมาเบิ่งเอาค่ะพี่น้องค่ะสำหรับคลิปนี้น้องเมย
เดี๋ยวเมื่อ เดี๋ยวเราไปเมื่อลูกใจเย็น พ่อใหญ่เพิ่นซื้อซอย
Channel ก็สิขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนค่ะพ้อกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ